น้องสาว ใช้ความรุนแรงตัดสินมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกนะ มีแค่คนที่ตัวเองไม่แกร่งพอ ถึงได้ไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่า เข้าใจไหม
ฉันไม่สนหรอกผู้หญิงผู้ชายรังแกน้องฉันไม่ได้เด็ดขาด
นี่เราเป็นผู้ชายสี่คนสู้กับผู้หญิงสามคนคงไม่เหมาะมั้ง
ใช่
งั้นเอางี้ นายบอกว่านายทำไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
ฮะ นายอยู่กับเธอข้างนอก นาย นาย ไป
ไป
รอพี่อยู่นี่นะ
ช่วยฉันถือหน่อยนะ
อ๋อได้
ไม่เป็นไรหรอกนะ
อืม
พี่คะ
อืม
พวกเขาจะลงมือลงไม้กันไหมคะ
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็น่าจะมีนะแต่เมื่อกี้เธอเพิ่งบอกว่าเป็นผู้หญิงน่าจะคุยกันด้วยเหตุผลนะ
อืม
อ๋อ เฮ้ย
เออ ถือทำไมอะ ช่วยแกะให้ฉันค่ะ
อ๋อได้ อืมยังเจ็บแผลอยู่ไหม
ฮะ
พวกเธอดูเด็กผู้หญิงคนนั้นสิ
เขาขี้กลัวมากเลยนะ
ที่เขาพูดนะ เอ๊ะ นายเป็นใครนะ เอ๊ะ นี่ นายทำอะไรนะฮะ
อายุแค่นี้สูบบุหรี่อะไรกัน
นายทำอะไรนะ
ได้ยินว่า พวกเธอรีดไถเงินเด็กเพื่อเอามาใช้กันเองเหรอ
ฉันไม่รู้จักพวกนาย พวกนายเป็นใครกัน
เรื่องนี้ไม่ต้องสนใจ ฉันรู้จักพวกเธอก็พอ เอาเงินน้องฉันไปห้าสิบหยวนใช่ไหม แถมยังตบหน้าขู่เขาด้วยใช่ไหม
ใครขู่เขากัน ฉันแค่เอาเงินเขาห้าสิบหยวน ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น นายอย่ามาใส่ร้ายกันนะ เออฉัน ฉันแค่เอาเงินเขาห้าสิบหยวน ถ้านายอยากได้คืนฉันให้นายก็ได้
อย่าว่าแต่ห้าสิบหยวนเลย ถ้าเอาเงินน้องฉันไปถึงแค่สองหยวนยังไงวันนี้ฉันต้องมาคิดบัญชีกับเธอ กระเป๋าเงินมา เร็วเข้า พวกเธออายุไม่เท่าไหร่เอง ทำไมถึงไม่ตั้งใจเรียน จะมั่วสุมอยู่นี่ไปชั่วชีวิตเหรอ
นี่ พวกนายได้เงินแล้วก็ไปซะสิ พวกเราทำอะไรเกี่ยวอะไรกับนายด้วยล่ะ
เงินน่ะเอาแล้ว แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง พวกเธอ ใครเป็นหัวหน้าล่ะ เธอใช่ไหม ตอนนี้รู้จักกลัวแล้วเหรอ น้องสาว ใช้ความรุนแรงตัดสินมันแก้ปัญหาไม่ได้หรอกนะ มีแค่คนที่ตัวเองไม่แกร่งพอ ถึงได้ไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่า เข้าใจไหม
ต่อไปก็ตั้งใจเรียนล่ะ อย่ารังแกใครตรงนี้อีก ไปเถอะ
ลุกขึ้นลุก